สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับอุ้มในรายการว้าวดารา เร็วๆนี้นะคะ คนไทยกำลังจะได้ชมละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่ระดับโลกมิสไซง่อนในภาคภาษาไทยค่ะ ละครเวทีเรื่องนี้นะคะครองใจคุณผู้ชมมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักจะสนุกสนานเข้มข้นขนาดไหน ไปว้าวดารากันค่ะ ว้าว
Welcome to Dreamland.
เราร้อนเหลือเกินในไซง่อน สาวๆร้อนแรงกันน่าดู ในที่นี้ที่นี่ต้องเป็นมิสไซง่อน ใครกันแล้วจะได้เธอที่พวกเราลุ้นกันอยู่
คุณผู้ชมคะอุ้มอยู่กับเบนชลาทิศที่รับบท engineer จากละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นการพูดคุยที่แบบถือว่าโอเคมากเพราะปกติต้องเงยอย่างนี้ บท engineer นี่จริงๆแล้วถือว่าเป็นตัวเดินเรื่องของละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนเลย
ครับ ครับ
ช่วยเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นเรื่องราวยังไงกับละครเวที
ละครเวทีเรื่องมิสไซง่อนเป็นเป็นเรื่องที่หลักๆก็คือความรักซึ่งอยู่ในภาวะสงคราม
อืม
โดยตัวนางเอกเนี่ยเป็นผู้หญิงหากิน
ค่ะ
อยู่ในคลับของผม
อยู่แล้วตั้งแต่แรก
เพิ่งมาทำงานวันแรก
อ๋อ
แล้วก็มาเจอกับทหาร จี ไอ
ค่ะ
ที่ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ ไส้งอนใกล้จะแตกและระบบคอมมิวนิสต์ใกล้จะมายึด
ค่ะ
เหมือนพวกเราเสร็จจากสงครามแล้วก็เดี๋ยวก็จะต้องกลับประเทศแล้วก็ขอคืนเนี้ยมาเที่ยวผับเที่ยว
อ๋อ
เที่ยวเรียกว่าอะไรใช้บริการทางเพศนิดนึงคือเอามามาเดี๋ยวเดี๋ยวค่าเลี้ยงเองกูเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ย
ผ่อนคลายผ่อนคลายนิดนึง
ขอเชิญร่วมชิงมิสไซงอน
ของขวัญในคริสต์วันอำลาหาคู่นอนในสักราย
โคตรไร้สาระเลยเพื่อนรักฉันจะอ้วกแล้ววันนาย เรารอเหลือเกินในไซงอนขอทางให้ของสดสิ่งจากบ้านนาหน่อยจ้ะ คิม
เพิ่งมาทำงานไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ถ้าหากทำพลาดพลั้งขอทุกท่านจงอภัย
ก็คือทั้งคู่เนี่ยก็มาพบรักกันในสถานการณ์ที่เขาเรียกได้ว่า มันไม่น่าจะเกิดความรักได้ครับก็คือภาวะสงคราม
เออ
เรียกได้ว่าเป็นเป็นอภิมหาสงครามก็ว่าได้เป็นสงครามครั้งยิ่งใหญ่ของเวียดนามมากๆนะครับแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยมาพบรักกัน
ค่ะ ค่ะ
เธอฉันเจอกันได้อย่างไร ไม่เคยคิดฝันเราไม่เหมือนกัน ดังสองโลกแสนไกล
แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากให้เขาต้องไปรักกันขนาดนั้นไงแค่คิดว่า
แล้วแค่อยากให้แบบคืนเดียวจบ
คืนเดียวแล้วก็จบกลับบ้านกันอะไรเงี้ยปรากฏว่าเอ้าเขาไปรักกันเขาไปอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสุดท้ายเราก็ไปคนพราก เขาเพราะว่าอเมริกันแพ้สงครามเราก็ต้องต้องกลับประเทศ
เมื่อสงครามทำให้ทั้งคู่ต้องพรากจากกันโศกนาฏกรรมความรักจะเข้มข้นแค่ไหนติดตามชมว้าวดาราช่วงหน้าค่ะ
แต่ตอนนี้เรามีเรื่องราวของสองซุป
คือละครมิสไซง่อนเนี่ยเป็นละครเวทีที่อันดับ top five ของโลกนะครับผมแล้วก็เล่นมาหลายเป็นหมื่นๆรอบแล้วด้วยได้รับการแปลภาษามาสิบห้าภาษา
ค่ะ
และครั้งนี้เราได้สิทธิ์แปลเป็นภาษาไทยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่มีสิ่งไหนที่ทำให้คนเราคนเราไม่มาดูละครเวทีที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็แปลเป็นภาษาไทย
ใช่
อยากให้มาเชียร์คนไทยด้วยกัน แล้วเราก็เรามีความเชื่อว่าเราก็ไม่ได้แพ้ใครเลย
ค่ะ ว้าวดาราวันนี้นะคะอุ้มอยู่ที่สถานที่ซ้อมละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่ระดับโลกมิสไซง่อนค่ะละครเวทีมิสไซง่อนภาคภาษาไทยนะคะจะเปิดม่านการแสดงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้แล้วที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักที่เกิดขึ้นจะสนุกสนานเข้มข้นขนาดไหนเราไปว้าวดารากันเลยค่ะว้าว
มิสไซง่อนเป็นละครเวทีที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวต่างเชื้อชาติที่พบรักกันท่ามกลางอภิมหาสงครามและเพราะสงครามที่พรากเขาทั้งคู่ให้ต้องจากกัน
หลังจากที่เกิดสงครามเนี่ยทั้งคู่ก็พลัดพรากจากกันไปสามปีผ่านไปเนี่ยพระเอกก็ตามหานางเอกครับผม
อ๋อก็ไม่ได้ลืมเขาแล้วเขาเป็นคนดี
ไม่ลืมครับไม่ลืมครับยังฝันถึงทุกคืนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่โลกแห่งความเป็นจริงครับยังไงก็ต้องจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เลยต้องแต่งงานใหม่กับกับเอเลน
อ่า ครับ อ่า
เอเลนคือภรรยาของคริสที่ถูกต้องตามกฎหมายฉันจดทะเบียนแล้ว แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้เรื่องมาก่อนว่า คริสสามีของเราเนี่ยไปเกิดความรักครั้งเก่าอะไรขึ้นมาแต่ว่าเขาตกลงที่จะเริ่มชีวิตใหม่กับเรา
ค่ะ
และเรารักเขามากแล้วก็พร้อมที่จะดูแลไม่ว่าเขาจะทุกข์หรือสุขเราจะอยู่กับเขา เมื่อคืนเฝ้ามองเธอนั้นนอนฝันร้ายตามเธอไม่ห่าง ได้ยินเธอร้องเรียกบางอย่าง ครวญครางฟังคล้ายชื่อใคร สักคน และมันเกินจะทนทำใจรับได้ ว่าเธอมีอะไรซ่อนไว้ข้างใน ไม่เคยบอกฉัน
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ครับทั้งคิมแล้วก็แล้วก็คริสเนี่ยก็ได้มาเจอกันที่กรุงเทพ ซึ่งจะมีการจำลองฉากก็คือพัดพงษ์นี่ มาพบมาพบกันที่กรุงเทพครับแต่ว่าความเปลี่ยนเปลี่ยนไปคือทั้งคู่เนี่ยหนึ่งคือคริสมีภรรยาใหม่แล้ว และอีกอย่างคือคริสก็ไม่รู้ว่านางเอกมีลูกกับเขา
ฉันเป็นเมียคริส
ว้าว มิสไซง่อนเป็นละครเวทีระดับโลก ที่ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมาแล้วถึง สิบห้า ภาษา ละครเวทีมิสไซง่อนในภาคภาษาไทยจะถูกใจคนไทยหรือเปล่า ติดตามชมกันได้ช่วงหน้าในว้าวดาราค่ะ
คือละครมิสไซง่อนเนี่ยเป็นละครเวทีที่อันดับ top five ของโลกนะครับผมแล้วก็เล่นมาหลายเป็นหมื่นๆรอบแล้วด้วยได้รับการแปลภาษามา สิบห้า ภาษา
ค่ะ
และครั้งนี้เราได้สิทธิ์แปลเป็นภาษาไทยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่มีสิ่งไหนที่ทำให้คนเราคนเราไม่มาดูละครเวทีที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็แปลเป็นภาษาไทย
ใช่
อยากให้มาเชียร์คนไทยด้วยกัน แล้วเราก็เรามีความเชื่อว่าเราก็ไม่ได้แพ้ใครเลย
ค่ะ
มิสไซง่อนเป็นละครเวทีติดอันดับ top ห้า ของโลก และยังเป็นละครเวทีในดวงใจของหนุ่มเบนชลาทิศ ซึ่งบท Engineer ก็เป็นบทในดวงใจที่หนุ่มเบนใฝ่ฝันว่าจะได้เล่นสักครั้งในชีวิตค่ะ
ละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยกับตัวละครตัวนี้ Engineer เนี่ยเป็นตัวละครที่เบนเป็นคนเดินเข้ามาขอเล่นเอง
สำหรับตัวละคร Engineer เนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งทำการซ้อมยิ่งยิ่งทำอะไรขึ้นไปในแต่ละวันเราจะรู้สึกว่ามันมันมีรายละเอียดอะไรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ด้วยความชอบส่วนตัวที่เรารู้สึกว่าอี ตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เขาแต่งมาเพื่อเราจริงๆอะตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักมิสไซง่อนแล้วก็รู้จักตัว Engineer เนี่ยก็ก็รู้ได้เลยว่าอีเนี้ยมันชีวิตมันเหมือนกับเราความคิดอะไรแบบเนี้ย ตะกะอะไรแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าพอวันที่ที่คิวคุณคิววงฟลัวบอกว่าจะได้มาออดิชั่นเรื่องนี้บอกว่าใครได้เป็น engineer ใครใครมาออดิชั่นเป็น engineer บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาผิด
นี
เพราะว่าบท่นี้มันแต่งมาเพื่อฉัน
ค่ะ
ก็เลยมาเดินเข้ามาขอเขา นั่นกลิ่นอะไรช่างหอมหวาน American Dream กลิ่นแบบเศรษฐีมีหมื่นล้าน American Dream ลอยมาจากฟ้าบนปุยเมฆ American Dream หวานฉ่ำอย่างช็อกโกแลตเค้กจ่อที่ปากแล้วดูดครีม โชค ที่กำไว้ ไม่มีหลุดมือ พร้อมายแข่งใครมีเงินซื้อคือ American Dream
แล้วเมื่อได้มาเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็รู้สึกมีความสุขมันนี่เป็นงานเป็นงานในรอบหลายปีที่ผมทำงานแล้วผมรู้สึกว่า มีความสุขในในทุกๆวันเลยเนี่ยมันความสุขมาตั้งแต่เดือนกุมภาที่ที่เริ่มที่เริ่มติดต่องานนี้เข้ามาจนกระทั่งมาซ้อมทุกวันแม้ว่าจะเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็ ป่วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นเป็นเป็นวันเป็นงานที่ตื่นเช้ามารู้สึกว่าร่างกายเหนื่อยจังเลยแต่ว่าใจมันอยากจะไปทำงานก็รู้สึกเป็นเป็นเป็นงานที่สร้างสร้างไฟให้กับให้กับเรา
แล้วตอนนี้ใกล้จะแสดงจริง ๆ แล้วมีฉากไหนที่เราอยากจะบอกคนดูบ้างคะว่าแบบอย่าพลาดกับละครเวทีเรื่องนี้
ฮะ เออฉากที่ไม่ควรพลาดเลยฉากเฮลิคอปเตอร์ครับ
โอ้
คือคุณลองจินตนาการดูแล้วกันว่าโรงละครอ่ะจะมีเฮลิคอปเตอร์ลงมาแล้วไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์แบบฉายภาพคือ
เป็นเฮลิคอปเตอร์จริง
เป็นเฮลิคอปเตอร์จริงๆและในฉากนั้นจะเป็นอะไรที่โอ้โหคุณต้องดูเองมันตัดสลับปุ๊บหน้าสถานทูตฉากวับ
ๆ มีตัดสลับบนเวทีด้วยเหรอ
มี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 ทุกอย่างเลยครับต้องต้องดูฉากนี้คือ โอ้โหมันเจ๋งมากอ่ะคือขนาดเราแค่แสดงยังไม่มีฮอจริงยังไม่มีอะไรผมยังรู้สึกว่า ถ้า prop หรืออะไรครบบนเวทีแล้วคนดูดูอยู่ตรงนั้นคงคงต้องอ้าปากค้างอ่ะผมบอกให้จริงๆแล้วมัน
ใช่
มันมีทั้งความหดหู่ความดิ้นรนความเนี่ยคือฉากที่ผมทำให้ให้พระเอกกับนางเอกพรากจากกัน
ฉาก สงครามครับที่ที่มีการ
ค่ะ
เกิดสงครามเวียดนามเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นฉากที่จำลองเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายที่จะออกจากเวียดนามครับแล้วก็เป็นฉากที่ทั้งสองคนทั้งพระเอกนางเอกเนี่ยต้องพลัดพรากจากกันโอ้โหเป็นฉากที่แบบมันต้องจำมันเป็นภาพภาพภาพจำมากๆของละครเวทีเรื่องนี้ครับเพราะว่า มันคือความสุขมากๆที่ที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เวียดนาม
อืม
แล้ววันหนึ่งพอสงครามมันเกิดขึ้นมาเนี่ยทั้งคู่ ต่างคนต่างไปจากประตูนั้นไม่ได้มีอะไรมา มากั้นขวางเขาทั้งหมดแล้วก็ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นออกไปเนี่ยมันคือความสิ้นสลายทั้งหมด
เออ
ความแตกสลายของคนเวียดนามที่อยากจะไปจากที่นั่นนะครับผมก็เลยเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่มากๆ
ค่ะ
ในคืนวันที่โลกดูอ้างว้าง ในเวลาที่ใจใกล้หมดหวัง ฉันได้เจอเธอ เธอได้เจอฉัน
ด้วยความที่ละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเอาเรื่องราวมาจากต่างประเทศ
ครับ
แล้วถูกเล่นในต่างประเทศมาหลายต่อหลายประเทศแล้วเมื่อมาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยอะค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวคนไทยไหมคะเบนเข้าใจยากไหมคะ
ครับ เรื่องที่มัน สากลที่สุดเลยก็คือเรื่องความรักซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเข้าถึงได้นึกไม่ออกว่าจะอะไรจะไกลตัว
จริงๆเนื้อเรื่องมันก็คือรักสามเศร้า แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะความรักของผู้หญิงกับผู้ชายยังจะมีแทรกความรักของแม่และลูกด้วยการเสียสละคือทุกๆคนในในตัวละครนี้เสียสละกันหมดทุกคนนะคะ
สำหรับหลายๆคนที่อาจจะคิดว่าละครเวทีหรือเรื่องของ musical อะไรเป็นเรื่องไกลตัวหรือว่ายากหรือว่าอะไรเงี้ยจะบอกว่ามิสไซง่อนคือ มันไม่ยากเลยแล้วเพลงก็เพราะแล้วมีความ มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างป๊อปกับความเป็น classical โอ้ยหลายอย่างมันมันไม่ยากแล้วมันสนุกแล้วมัน มันสอนใจ
กี่ชีวิตที่รอ รอความหวังด้วยใจ เพียงสักมือยื่นไป คืนชีวิตที่ดี โปรดปราณี ต้อยไรค่า ร้องสร้างมา ไขว่คว้า ว่างเปล่า พวกเขาคือเครื่องเตือนไม่ลืมเลือนอดีตอันผิดพลั้งที่เราทำ เพราะรู้ในใจ อยู่ในหัวใจ อยู่ในสุดเล็กข้างใน ว่าพวกเขานั้น ก็ คือลูก เรา
อีกแค่ไม่ถึงสัปดาห์ก็จะเปิดม่านการแสดงแล้วพร้อมโชว์แล้วยังคะ
ครับ ครับผม พร้อมครับแล้วก็ตื่นเต้นมากครับที่จะได้มีโอกาสถ่ายทอดละครเวทีที่เป็นระดับยิ่งใหญ่แบบนี้ให้กับคนดูได้ดูกันคือละครมิสไซง่อนเนี่ยเป็นละครเวทีที่อันดับ top five ของโลกนะครับผมแล้วก็เล่นมาหลายเป็นหมื่นๆรอบแล้วด้วยได้รับการแปลภาษามาสิบห้าภาษา
ค่ะ
และครั้งนี้เราได้สิทธิ์แปลเป็นภาษาไทยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่มีสิ่งไหนที่ทำให้คนเราคนเราไม่มาดูละครเวทีที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็แปลเป็นภาษาไทย
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า production ต่างๆรวมถึง นักแสดงทุกคนที่ที่มีการคัดสรรที่มีการเลือกมาจากจากต่างประเทศแล้วด้วยเนี่ยนะครับผม
เจ้าของลิขสิทธิ์
เพราะฉะนั้นมาตรฐานมันจะสูงมากๆครับอยากให้คนไทยมาดูว่าคนไทยของเราเองเนี่ยก็มีความสามารถไม่แพ้ชาวต่างชาติเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นงานที่ผมรู้สึกภูมิใจมากแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมในในตลอด สิบ ปีในการทำงานมานี่จะเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ที่ที่ผมจะได้ทำนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจจนอยากจะ เชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมมีความสุขกับกับละครเวทีเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่า การันตีได้จากการทำงาน สิบ ปีของผมเนี่ยว่างานชิ้นนี้ production นี้พี่บอยน้องการคุณคิวคุณนิวทุกๆคนเนี่ยจะสร้างความประทับใจแล้วก็ผมเชื่อว่า ละครเรื่องมิสไซง่อนเวอร์ชันภาษาไทยนี้จะจะเป็นที่พูดถึงของของทุกๆคนไปอีกยาวนาน
นิวภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมิสไซง่อน แล้วก็อยากจะให้คนไทยทุกคนภูมิใจไปกับพวกเราด้วยที่เราได้สิทธิ์ในการแสดงนะคะ แล้วก็นิวเชื่อค่ะว่า นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะ ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับการแสดงครั้งนี้มาก
อยากให้มาเชียร์คนไทยด้วยกัน แล้วเราก็เรามีความเชื่อว่าเราก็ไม่ได้แพ้ใครเลย
ว้าว ถือเป็นโอกาสดีของคอละครเวทีไทยนะคะ ที่จะได้ชมละครเวทีระดับโลกเรื่องมิสไซง่อน ภาคภาษาไทยค่ะ ไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศนะคะ ก็ได้ชมผลงานละครเวทีเรื่องนี้แล้ว เปิดแสดงรอบแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ สามารถซื้อบัตรได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ ส่วนวันนี้รายการว้าวดาราหมดเวลาแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่คือละครเวทีระดับโลก เรื่องราวความรักอมตะระหว่างหนุ่มสาวต่างเชื้อชาติที่ถูกพลัดพรากด้วยสงคราม
ไม่ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็น
มิสไซ่ง่อน เริ่ม ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ นี่คือตำนานรักอมตะระดับโลกที่คอละครต้องดู มิสไซ่ง่อน
เป็นเวลานานมากแล้วนะครับ ที่ผมอยากจะให้คนไทยได้ดูละครเรื่องนี้ในประเทศไทย
เริ่ม ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เมืองไทยประกันชีวิต เอ ไอ เอส แบรนด์รังนกแท้